สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว SayDay TV ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะ ช่วงนี้ผมลงคลิปโคตรบ่อยเลยนะครับ ก็ผมจะตั้งใจทำ YouTube แบบเต็มตัวละนะ ก็วันนี้นะครับผมมีอะไรมานำเสนออีกนะ มีของเจ๋งๆที่เอามาตกแต่ง Discord อีกนะครับ ก็เป็น บอทนะครับ ชื่อว่า Miw นะครับ มันจะเป็นบอทที่ไว้สำหรับแจ้งเตือนคนเข้าคนออกช่องเสียงต่างๆนะครับ ซึ่งมันเท่มากนะสำหรับใครที่สร้าง Discord มาแล้วก็เอามาตกแต่ง Dis นะ วันนี้ผมจะมาสอนใช้แล้วก็สอนดึงบอทเข้าเซิร์ฟกันนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะว่ามันทำยังไงนะครับ สมมุติว่าผมจะเข้ามาที่ห้องโทรทั่วไปนะ แล้วก็เนี่ยเวลาคนเข้าคนออกนะ มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโคตรเท่นะ ก็สมมติผมจะเข้ามาที่ห้องเพื่อนๆนะครับ นี่มันก็จะขึ้นว่า อ่าชื่อเล่นของผมนะ ก็คือผมตั้งเป็นชื่อโน้ตบุ๊กผมนะ แล้วก็ join นะฮะ join with channel ห้องเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่า อ่าผมเข้ามาในห้องเพื่อนๆนะครับ เมื่อเวเมื่อวันที่สี่เดือนที่สิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ เวลาบ่ายสองโมงสิบเอ็ดนาทีสิบเก้าวินาทีนะ โคตรเท่เลยนะครับ ทุกคนก็มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำกันนะครับ แล้วก็เวลาผมกดออกเนี่ย น้องมิวก็จะแจ้งอีกนะครับ ว่าผมเนี่ยได้ left ออกจาก channel ห้องเพื่อนๆไปแล้วนะครับ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ก็คือบ่ายสอง สิบเอ็ดนาทีสิบเก้าวินะ ซึ่งค่อนข้างที่จะสุดยอดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมมาที่หน้านี้นะ ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ท่านผู้ชมกดเลือกเซิร์ฟเวอร์นะ ผมจะเอาเป็นเซิร์ฟของเพื่อนผมแล้วกันนะครับ กด continue ไป กดตัวนี้ รอสักครู่ ชิป บอทเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิด Google ไป อ่ะ บอทเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยก็ให้ให้ยศบอทด้วยนะ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมพิมพ์โค้ดตรงนี้ลงไปนะ เดี๋ยวผมจะก๊อปโค้ดมาให้นะครับ โค้ดอยู่ที่ใต้คลิปนะสำหรับใครขี้เกียจพิมพ์ตามนะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดแป๊บ อ่ะ เป็นโค้ดนี้เลยนะครับ ชึบ โอเค อันดับแรกเราจะต้องสร้างห้องก่อนนะครับ เพื่อให้น้องมิวแจ้งนะ อ่า ผมจะกดสร้างช่องใหม่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะทำจริงแล้วแหละแล้วผมจะพิมพ์ว่าตั้งชื่อช่องว่าน้องมิวแจ้งแล้วกันนะครับ สร้างช่องไป อย่าลืมนะครับ กดตั้งแก้ไขชื่อช่องนะครับ แก้ไขช่อง อ่า เดี๋ยวเราใส่ตรง template ตรงนี้ไปนะครับ ใส่ว่าแจ้ง คนเข้าออก ช่องเสียงดีกว่านะ เท่ดีนะครับ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงไป มาที่การอนุญาตนะครับ ก็กดตรงเอ่อของข้อความนะครับ กดติ๊กผิดไปเพื่อที่จะให้ user พิมพ์ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยคนที่มียศเด็กใหม่เนี่ยไม่สามารถพิมพ์ได้นะ แต่ว่าผมพิมพ์ได้เพราะว่าผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็มาที่ช่องที่สร้างเมื่อกี้ แล้วก็กดวางโค้ดที่ผมให้ไปเลยนะครับ เนี่ยนะ ตามนี้นะครับ กด enter ไป อ่ะ เขาบอกว่าเปิดรายงานประวัติการเข้าออกสนทนาเสียงบนห้องน้องมิวแจ้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้ามาดู ผมจะเข้ามาในช่องการเล่นเกมนะครับ มันก็จะแจ้ง เฮ้ย เป็นไงล่ะครับ โคตรเท่เลยนะ ก็คนที่จะเข้ามาเวลาเขาคุยกันเนี่ย เขาก็จะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่สามารถพิมพ์ได้นะ เขาจะดูเป็นอย่างเดียวนะครับ เขาจะดูได้อย่างเดียว ก็ค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ครับสำหรับการดึงบอทเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็สอนใช้บอทน้องมิวแจ้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาต่อไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย